สวัสดียามเช้าครับ <laughs> สวัสดีตอนเช้าประเทศอังกฤษครับ เบนจามินรดน้ำต้นไม้นะครับ รดน้ำดอกไม้ <laughs> รดน้ำดอกไม้ก่อนจะไปเที่ยวทะเลนะครับ เดี๋ยวแม่ปิมจะไปเที่ยวทะเลนะคะ ประมาณสิบวันค่ะ เดี๋ยวเรารดน้ำดอกไม้ซะก่อนนะคะ เนาะเบนจามินเนาะ รดน้ำดอกไม้ กลับมาไม่ใช่ดอกไม้ตายหมด <laughs> อืม รดน้ำดอกไม้นะคะ ก่อนไปเที่ยวทะเล Over there. Yeah. Good boy.
Mommy.
Yeah. เดี๋ยวมา มา มาดู ดอกไม้แม่ปิม ดอกไม้แม่ปิมนะคะ น้ำตกวันนี้ไม่เปิดนะคะ <laughs> ยังไม่ได้เปิดน้ำตกเลย ทาน ดอกกุหลาบนะคะ อันนี้ดอกกุหลาบ อันนี้ กุหลาบสีชมพูนะคะ แตกยอดออกมาดีดี เนี่ยค่ะ หน่อย <laughs> อันนี้ผักแพรวนะคะ เพื่อนๆ ดูผักแพรว ผักแพรวแม่ปิง งามมากค่ะ ยิ่งเด็กยิ่งงาม รดน้ำดอกไม้นะคะ นี่ ดอกไม้ โอ้เนี่ยสวยมากเลยเนี่ย ดอก ไม่รู้ชื่อดอกอะไร สวยก็ซื้อมานะคะ นี่ผักบุ้งแม่ปิม <laughs> ไอ ซื้อผักบุ้งไทยนะคะ มากินกินมาทำกินแล้วก็ตัดก้านมันไอ ก้านข้างล่างมันอะแล้วก็เอามาเสียบนะคะ ใส่ดินแล้วก็ใส่น้ำแม่ปิมเสียบ มันมันกำลังแตกยอดออกมาเนี่ย ผักบุ้งอะ นี่ค่ะ แตกยอด อันนี้จะเป็นโหระพา โหระพาเนี่ยเพิ่งแตก ใบอ่อนออกมา นี่ค่ะ นิดเดียว อันนี้ก็เป็นผักแพรว อันนี้เป็น อุ้ย <laughs> มันมีแบด แคฟู อันนี้ก็จะเป็นต้นมะกรูดของแม่ปิมนะคะ นี่ค่ะ มะกรูด ใส่กระถางแม่ปิมปลูกตั้งแต่ปีที่แล้วนี่กำลังแตกยอดนะคะเพื่อน
Mommy, I'm the dinosaur bar.
อือหือ เห็นไหม นี่ค่ะกำลัง แตกยอดมาอีกนะคะ นี่ค่ะ ใบอ่อนแตกยอดออกมา ต้นมะกรูดใส่กระถางนะคะ ปกติแม่ปิมเอาไว้ในบ้านนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ช่วงหน้าร้อนของอังกฤษแม่ปิมก็เลยเอามาไว้ข้างนอกนะคะ รับแสงนิดนึง นะคะ นี่ผักแพรว พนักงาน รดน้ำดอกไม้นะคะ <laughs> นี่ค่ะพนักงานรดน้ำดอกไม้ นี่ดอกไม้แม่ปิมนะคะ มีกังหันลมด้วย ฝั่งนี้นะคะมาดูฝั่งนี้ นี่ค่ะ ดอกไม้ อันนี้เป็น ตู้ถังขยะนะคะเก็บถังขยะมีสามถังนะคะสำหรับใส่ขยะเปียกแล้วก็ใบไม้แห้งนะคะแล้วก็เป็นพวก กล่องหรือ ขวดน้ำที่เป็นรีไซเคิลได้นะคะมีสามชนิดนะคะ นี่ค่ะ นี่ดอกไม้แม่ปิม อันนี้ต้นแอปเปิลนะคะไม่ไปถึงไหนเลยนะคะนี่ต้นแอปเปิล ของแม่ปิม เดี๋ยวแม่ปิมพามาดูนะคะ อันนี้ดอกไม้ นี่อันนี้ก็ เอามายัดยัดใส่นะคะ <laughs> รวมกัน นี่สวยมากค่ะเพื่อนๆดอกไม้อันเนี้ย ไม่รู้ชื่อดอกอะไรนะคะ คือขยายเร็วมากต้นใหญ่มากสวยมากค่ะ ดอกไม้แม่ปิม งามค่ะสีสันดูเป็นจุดขาวๆด้วยนะคะ สีสันสวยงามมากเลยนะคะ แล้วก็มีกระถางอีกหนึ่งนะคะมีตัวนี้ อีกหนึ่ง นี่ค่ะ นี่ สวยค่ะเพื่อนๆดอกไม้ ปีนี้แม่ปิมไม่ได้ปลูกผักเยอะนะคะเพราะว่า เน้นดอกไม้ค่ะสามีบอกว่าเน้นปลูกดอกไม้นะคะ อ่าแล้วก็แม่ปิมไม่มีพื้นที่นะคะ แม่พิมพ์ก็ อันนี้เป็นสนาม นี่สนามไดกอล์ฟนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมิ้นท์นะคะเพื่อนๆแก่แล้วแม่พิมพ์ว่าจะโละทิ้งแล้วนะคะว่าจะเอาออกแล้วนะคะเนี่ย มิ้นท์ แล้วก็อาจจะปลูกดอกไม้แทนนะคะ นี่ค่ะดอกไม้อีก อันนี้ก็ เป็นสนามไดกอล์ฟนะคะ ข้างๆนะคะมันเป็นช่องเล็กๆนะคะ เป็นช่องแม่พิมพ์ก็เอาดอกไม้มาใส่นะคะปลูกดอกไม้ใส่ ดูสิคะสวยงามมาก นี่ค่ะ เป็นช่องแม่พิมพ์ก็ดอกไม้มาใส่ นะคะปลูกยากมาก เพราะว่ามันช่องเล็กๆเองค่ะแม่ปิมก็เสียบๆไปนะคะ แดดออกมาพอดีนี่ นี่ค่ะ เป็นแถวเลยแม่ปิมเรียงเป็นแถวเลยดอกไม้ เนี่ย ฝั่งนี้นะคะ อืม เย้ อันนี้เป็นมะเขือเทศนะคะ นี่มะเขือเทศยักษ์ใหญ่นะคะ โอ้เห็นไหมเอาเนี่ย กำลังสุกนะคะลูกหนึ่ง ลูกใหญ่มากไอ้พอดีกิ่งมันหักนะคะเนี่ยค่ะกิ่งหักแม่ปิมก็เลยเอาไม้มา ค้ำยันมันไว้นะคะ นี่ค่ะ ใส่กระถางไว้ต้นใหญ่มากสูงใหญ่มากค่ะ ข้างล่างแม่ปิมก็ใส่ดอกไม้ไปเพื่อความสวยงามนะคะ นี่ค่ะ ใส่ดอกไม้เพื่อความสวยงามฝั่งนี้ก็ ก็จะเป็น สตรอเบอรี่นะคะนี่แม่ปิมขยายแม่ปิมซื้อสตรอเบอรี่มานะคะหกต้นนี่แม่ปิมขยายจะอุ้ยสี่สิบห้าสิบต้นแล้วค่ะเนี่ย ขยายนี่ค่ะสตรอเบอรี่เดี๋ยวด้านหน้าเดี๋ยวไปดูด้านหน้าอีกนะคะ นี่ค่ะสตรอเบอรี่ของแม่ปิมนะคะปลูกไว้เอาไว้เก็บให้เด็กๆเก็บปีหน้านะคะนี่ค่ะแม่ปิมขยายไว้ นี่ นี่ค่ะสตรอเบอรี่ นี่ ฝั่งนี้นี่ค่ะสตรอเบอรี่แม่ปิม อันนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศอีก กระถางหนึ่งนะคะอันนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศเล็กนะคะไว้ใส่ส้มตำ แม่ปิมก็เนี่ยค่ะ ปลูกไว้ตรงนี้นะคะเป็นคล้ายๆไม้ประดับไป นี่ค่ะดกมากเพื่อนๆนี่สุกแล้วก็มี เนี่ยค่ะก็เก็บไปเรื่อยๆนะคะเก็บใส่ส้มตำ นี่ค่ะ อ๋อเริ่มแตกแล้วนี่ มะเขือเทศนะคะ เดี๋ยว พนักงานรดน้ำต้นไม้นี่มะเขือเทศต้นใหญ่นะคะ เดี๋ยวแม่ปิมพาไปดู หน้าบ้านนะคะ ดูอย่างเร็วนะคะเพราะว่า เหมือนเวลามันจะเยอะละ แปดนาทีแล้ว อันนี้หน้าบ้านนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะอันนี้หน้าบ้านของแม่ปิมนี่ก็เป็นสตรอเบอรี่ นะคะที่อันนี้จะเป็นต้นแม่มันนะคะหกต้น มาชุดแรกๆเลยนะคะแม่ปิมก็ขยายออกนะคะ เนี่ยอันนี้ก็เริ่มเป็นลูกเล็กอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะสตรอเบอรี่ นี่สตรอเบอรี่ลูกเล็กนะคะ นี่ค่ะแม่ปิมก็ขยายมาเรื่อยๆนะคะอันนี้ดอกไม้หน้าบ้านนะคะ เพื่อนๆเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ แม่ปิมอยากจะให้ดูมะเดื่อ กับหน่อไม้แม่ปิม นี่ค่ะต้นต้นมะเดื่อฝรั่ง ปีที่แล้วนะคะแม่ปิมปลูกนะคะเนี่ย หนึ่งปีนะคะที่แม่ปิมปลูกมะเดื่อ นี่ค่ะ ต้นใหญ่แล้วนะคะ ใบสวยเลย แล้วก็อันนี้ก็เป็นกอไผ่นะคะ ไผ่ไม่เคยได้กินหน่อหรอกค่ะปลูกไว้ <laughs> สามปีแล้ว มันหน่อเล็กค่ะมีสองกอข้างในด้วยนะคะ เดี๋ยว อย่างเร็วเลยนะคะเพราะ <laughs> สิบนาทีละ อ่ะ อันนี้ฝั่งนี้นะคะแม่ปิมดอกไม้แม่ปิม อันนี้แม่ปิมปลูกเองหมดเลยนะคะนี่ ดอกไม้แม่ปิมหน้าบ้านนะคะ นี่สวยไหมคะ นี่ นี่ค่ะ สวยสวย ไม่รู้ชื่อดอกอะไรนะคะแต่มันออกดอกที่ดีเนี่ยดอกแดงๆเนี่ย นี่ค่ะ นะหน้าบ้านแม่ปิมนะคะ ดูดอกลิลลี่ สวยมากเพื่อนๆนี่ค่ะ อันนี้หน้าบ้านนะคะ โอ้ดูดอกลิลลี่ค่ะเพื่อนๆสวยมากดอกลิลลี่ สีชมพูนะคะ อ่าก่อนหน้านี้ก็จะเป็นสีเหลืองสีแดงนะคะ เอ่อมันหมดหมดมาแล้วนะคะก็จะเหลือสีชมพูเพิ่งขึ้นมานะคะดูค่ะ เพื่อนๆสวยมาก ดอกไม้ ปลูกแต่ดอกไม้ <laughs> ปีนี้ นะคะ นี่ น้ำเอาไว้ให้นกนะคะ เดี๋ยวดอกไม้แม่ปิม สวยมาก อืม นี่ค่ะ ฝั่งนี้นะคะ นี่ฝั่งนี้ อันนี้ก็ดอกลิลลี่เหมือนกัน นะคะอันนี้ค่ะดอกลิลลี่สีชมพู บานแล้ว ฝั่งนี้นะคะฝั่งนี้ก็แม่ปิมเอามาปลูกเดี๋ยวนะ สวยงาม โอ้ นี่ค่ะดอกไม้บ้านแม่ปิมนะคะดอกไม้และผัก อันนี้ก็จะเป็นดอกสีฟ้านะคะ กับสีชมพู ตอนนี้มันหมดแล้วนะคะ มันจะเป็นเป็นคล้ายๆดอกไม้เลื้อยนะคะ คือขึ้นตามพื้นดินนะคะ นี่ค่ะ โอเค งั้นคลิปนี้ลาไปก่อนนะเพื่อนๆนะ <laughs> เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ